มินิประเทศไทยครับ ประกาศเปิดตัวมินิ generation ใหม่ครับ เป็น generation ที่ ห้า เปิดตัวในไทยด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นครับนำทัพโดยมินิ John Cooper Works Countryman ครับ กับราคาค่าตัว สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็ตามมาด้วย Mini Countryman SE ครับ เป็นพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้ครับ ไฮไลท์ของงานนี้เลย นี่คือ Mini Cooper SE ครับ ที่เปิดตัวมาในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางมินิบอกว่า Mini Cooper SE คันนี้เนี่ย เป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่มอบสมรรถนะการขับขี่ feeling การขับขี่แบบ Electrified Go-Kart แล้วก็มาพร้อมกับรูปลักษณ์ดีไซน์ที่โดดเด่นล้ำสมัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเจ้า Mini Cooper SE คันนี้เนี่ยกับราคาค่าตัวสุดว้าวเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันครับ สำหรับ Mini Cooper SE คันนี้นะครับได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลย อย่างที่บอกไปว่า Feeling การขับขี่ทาง Mini บอกว่าจะเป็นแบบ Electrify Go Kart นะครับเขามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่พัฒนาใหม่ทั้งหมดนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ย สองร้อยสิบแปด แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับก็สามารถขับได้ไกลเนี่ย สี่ร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้อยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินาทีนะก็ต้องบอกว่าเจ้า Mini Cooper SE คันนี้เนี่ยเป็น Hot Hatch สามประตูที่สมรรถนะการขับขี่เร้าใจมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยนะครับในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์อ่าก็มีการปรับให้มันมีความโมเดิร์นล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะแฝงไปด้วยเทคโนโลยีแบบแล้วก็ฟีเจอร์ความโดดเด่นมากมายภายในรถนะครับแต่ว่าในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของ Mini Cooper เอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบนะก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับก็ยังเป็นไฟแบบทรงกลมนะครับตามสไตล์ของ Mini Cooper อยู่แต่ว่าในหลอดไฟเนี่ยก็จะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวโครมด้านในเนี่ยก็จะเป็นโครมแบบโปรเจคเตอร์ซึ่ง texture รายละเอียดของตัวชุดไฟหน้าต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นคันจริง หรือว่าได้ไปสัมผัสคันจริงเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยมีโลโก้มินิอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีการสอดแทรกเส้นสายที่บ่งบอกความเป็นรถพลังงานไฟฟ้าเอาไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้านะครับแน่นอนเป็น รถ บี อี วี เป็นรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็กระจังหน้าก็จะเป็นปิดทึบแบบนี้ แต่ว่าก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นสายสีเงินนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นทรงแปดเหลี่ยมตามสไตล์ของ Mini Cooper อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยมีเรดาร์นะครับ มีไม้ครบ มีเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าเจ้า Mini Cooper SE คันนี้มีในเรื่องของ Parking Assist ด้วย มีระบบช่วยจอดด้วยนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของเรดาร์เซ็นเซอร์รอบคันอันนี้เขามีให้ครบหมดแล้ว ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างครับ ก็มีการตัดลดทอนนะครับ วัสดุบางอย่างออกไปอย่างเช่นเนี่ยตัวซุ้มโป่งล้อนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทางมินิเองเขาก็จะมีซุ้มคิ้วล้อที่เป็นขอบสีดำติดตั้งเอาไว้ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยใน Mini Cooper SE เนี่ยเขาก็ตัดออกแล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างแล้วนะครับ มันก็จะเป็นตัวถังแบบมนมนน่ารักนะครับ แต่ว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของความมินิมอลนะครับ แล้วก็ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับ ไซส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้ออยู่แล้ว เส้นสายด้านข้างนะครับ อย่างที่บอกไปก็จะเป็นโค้งมนหมดเลย จะไม่มีเส้นสายมาแบบทำให้ตัวรถมันดูแบบแข็งแกร่งหรือว่าดูทับนะครับ มันจะเป็นความน่ารักน่ารักโค้งมนตามสไตล์แบบมินิ แล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของหลังคาก็จะเป็นสี two-tone อยู่แล้ว แต่ว่าในรุ่น Mini Cooper SE คันนี้เนี่ยตัวหลังคาเนี่ยก็จะมีให้เลือก สอง สีนะเพื่อนๆ ก็จะมีสีดำแบบนี้นะครับ ตัดกับสีตัวถัง แล้วก็มีหลังคาสีขาวให้เลือกด้วย ซึ่งสีตัวถังของเจ้า Mini Cooper SE ก็ต้องบอกว่าเขาก็ทำออกมาตอบรับความ trendy นะครับ มีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง สีเขียว มีทั้งหมด หก สี เป็นสีแบบจี๊ดๆ ทั้งนั้น วัยรุ่นหรืออะไรเงี้ย น่าจะถูกอกถูกใจนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบแนบไปกับ ตัว body ด้านข้างเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีในเรื่องของฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัว Digital Key Plus นะครับ ก็คือคุณสามารถใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เป็นตัวปลดล็อกล็อกรถหรือว่าสตาร์ทรถได้รวมไปถึงสมาร์ทวอชอ่าก็จะมี Digital Key ตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ยกเขาเรียกอะไร ยกเทคโนโลยีจากค่ายรุ่นพี่อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู มาใส่ในมินินั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของมินิเลยนะ ที่ได้ฟีเจอร์เจ้า Digital Key อันนี้ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็ด้านท้ายแน่นอนด้วยความที่เป็น Hot Hatch สาม ประตูนะ เป็นรถ สาม ประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีมือเปิดไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นกระจกแผ่นใหญ่ ๆ แล้วก็ในเรื่องของจุดชาร์จนะครับ ก็จะอยู่ที่แก้มด้านขวาด้านท้ายนะครับนี่จุดชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะ มีทั้งชาร์จแบบ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ซึ่งการชาร์จเนี่ยเจ้า Mini Cooper SE คันนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวหรือว่า ดี ซี เนี่ยได้สูงสุด เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะ ก็สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ใน สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาร์จไวนะครับ แล้วก็ระยะทางการขับขี่ก็ไม่ขี้เหร่นะ สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี นะ ขับจริงๆก็น่าจะใกล้เคียง นะครับน่าจะป้วนเปี้ยนประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรจนถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้า Mini Cooper SE คันนี้เลยนะ เพราะว่าอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ ในเรื่องของระบบไฟด้านท้ายเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี ก็จริงนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างแอนิเมชันได้ด้วย เออ ตัวไฟเนี่ยเห็นไหมเขาออกแบบมาไม่ใช่เป็นแบบไฟทื่อๆ กลมๆ ธรรมดานะ ตัวเม็ด แอล อี ดี เนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นเม็ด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 ตรงเนี้ยสามารถสร้างแอนิเมชันได้นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายโค้งมนแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ มีปัดน้ำฝนหลังมาให้ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีแก๊ปสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ต้องบอกว่าท้ายของเจ้า Mini Cooper SE คันนี้ผมเห็นครั้งแรกอะชอบมากๆนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูทั้งหลังนะครับ อันนี้จะไม่มีระบบไฟฟ้านะ ก็ยังเป็น manual นะครับ นี่ก็ยกขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่พื้นที่ทั้งหลังหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้ใหญ่ ถ้าคุณไม่ได้พับเบาะลงไปนะครับ ก็ตามสไตล์รถแบบ สาม ประตูนะครับ มินิมินินะครับ นี่ก็จะพอเก็บกระเป๋าเดินทางแบบใบ ยี่สิบ นิ้วได้ วางนอนนะครับ เก็บได้ แล้วก็ถ้าเอาม่านบังสายตาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็พับเบาะลงไปอ่ะเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูก่อน มาดูกันว่ากว้างพอไหมนะครับ นี่หน้าตาทั้งหลังแบบพับเบาะที่นั่งแถวสองลงไปนะครับ ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ก็พอที่จะเก็บของนะครับ สัมภาระกระเป๋าเดินทางนะครับ ถุงกงถุงกอล์ฟอะไรเงี้ยตามไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะ ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเอาไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งก็สามารถจัดวางของได้ไม่น้อยนะครับ ถือว่าโอเคนะ ใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายในของ Mini Cooper SE นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าได้รับกลิ่นอายมาจาก Mini รุ่นคลาสสิกจากปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เลยนะครับ ภายในของรุ่นคลาสสิกก็จะมีแบบนี้แหละ มีแค่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอตรงกลางจะเป็นทรงกลม แล้วก็พอจะมีปุ่มเล็กๆ น้อยๆ ให้ใช้งานนะครับ เจ้า Mini Cooper SE ก็ออกแบบมาในสไตล์นั้นเลยนะ เพียงแต่ว่าใส่ฟีเจอร์ ใส่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ใส่เทคโนโลยีอันล้ำสมัยเข้าไปอย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ กับจอกลางแบบ โอ แอล อี ดี ทรงกลม ซึ่งต้องบอกว่านี่ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในวงการยานยนต์เลยนะเพื่อนๆ จอกลางทรงกลม โอ แอล อี ดี ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ Mini Operating System ไนน์ นะก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็น สาม ก้านแบบนี้ multifunction นะครับ ก็กลิ่นอายความคลาสสิกอยู่ในเจ้า Mini Cooper SE คันนี้แบบเต็มพิกัดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักโลกนะครับ Mini Cooper SE คันนี้เขาก็มาพร้อมกับการตกแต่งภายในห้องโดยสารที่ด้านหน้าเนี่ยคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นผ้านะครับ แล้วก็ตัดเย็บอย่างดีนะ เป็นผ้าแบบสองสีสลับกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถูกถักทอมาจากวัสดุโพลีเอสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุรีไซเคิลด้วยอ่าไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเนี่ยด้านหน้าทั้งหมด รวมไปถึงตัวแผงประตูนะครับ ก็เป็น ลายผ้าถักจากโพลีเอสเตอร์ วัสดุรีไซเคิลเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปุ่มตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า toggle bar นะครับ ตรงนี้ก็มีในเรื่องของเกียร์นะครับ นี่คันเกียร์ toggle bar ตัวนี้นะ ก็ปรับเอาตรงนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะ นี่คันเกียร์ของเขาน่ารักไหมนี่นี่ดูขึ้นจอนะครับ แล้วก็การสตาร์ทนะครับ นี่สตาร์ทหรือว่าดับรถนะครับ นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้นะ ก็บิดเอาก็จะสตาร์ทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยก็คือตัวนี้ครับ ปุ่ม Experience หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ไอปุ่ม Experience เนี่ยมันคืออะไร กดเล่นได้ นี่ มันจะมีการปรับโหมดของตัวรถนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับโหมดการขับขี่นะ เป็นโหมดที่ถ่ายทอด feeling หรือว่าอารมณ์ในการขับขี่ทั้งหมดนะ ปุ่ม Mini Experience นะครับ มีให้เลือกใช้ถึง เจ็ด รูปแบบด้วยกันนะ แล้วก็แต่ละโหมดเนี่ยก็จะมาพร้อมกับดีไซน์เสียงนะครับ สร้างบรรยากาศการขับขี่ด้วยแสงนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่กับบรรยากาศภายในรถนะครับ เริ่มกันที่โหมด Core นะครับ ก็จะเป็นโหมดหลักซึ่งเน้นการแสดงผลของหน้าจอเมนูหลักนะครับ มาพร้อมกับไอคอน widget ที่ดูโดดเด่นตามสไตล์มินิในเฉดสีเรกูน่านะครับ ต่อมาจะเป็นโหมด Go-Kart ครับ โหมดที่ปลุกจิตวิญญาณแห่งความสปอร์ตนะครับ เน้นการขับขี่ที่เร้าใจ ส่วน Green Mode ครับ จะเป็นโหมดที่ได้รับการตกแต่งมาเพื่อการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยจะเน้นเฉพาะสิ่งที่จำเป็นให้ความสำคัญกับการมอบระยะทางการขับที่สูงที่สุด หรือว่าพูดง่ายๆก็คือโหมด Eco นั่นเอง ส่วน Balance Mode ครับ จะเป็นโหมดที่มีความพิถีพิถันนะครับ ทั้งในแง่ของแสง สี แอนิเมชัน รวมไปถึงรูปแบบการแสดงผลที่สื่อสารถึงความสงบ ส่วน Timeless Mode นะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ย้อนให้คุณนึกถึงกลิ่นอายความคลาสสิกของมินิแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความดิจิทัลนะครับ มาตรวัดความเร็วขนาดใหญ่จะโชว์ขึ้นมา แล้วก็เสียงของการขับขี่ในโหมดนี้เนี่ยจะถูกบันทึกมาจากมินิคลาสสิกไปจนถึงมินิจอห์นคูเปอร์เวิลด์ จี พี เลย และก็ในส่วนของ Vivid Mode นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เน้นในเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ Color Grabber นะที่ดึงสีสันจากปกอัลบั้มของเพลงที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยมาปรับใช้การแสดงผลแสงสีผ่านดีไซน์ของหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายจะเป็นโหมด Personal Mode นะครับ โหมดที่เปิดให้ผู้ขับขี่หรือว่าเจ้าของรถเนี่ยสามารถปรับแต่งพื้นหลังบนหน้าจอแสดงผลของ Mini Interaction Unit ของตัวเองได้ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของแท่นชาร์จไร้สายมาให้นะ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดเสียบจะเป็น ยู เอส บี Type C ให้ สอง จุดนะครับนี่วางไปแล้วก็ชาร์จตรงนี้ที่วางแก้วน้ำมีให้ แล้วก็พนักวางแขนตรงนี้นะครับ การตกแต่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผ้าถักทอแบบนี้หมดเลยนะ เป็นวัสดุโพลีเอสเตอร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบาะนั่งอันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเบาะหนังหรือเปล่า อันเนี้ยจริงๆมันเป็นวัสดุที่ใช้ทดแทนหนังนะเขาเรียกว่าวัสดุเวสซินนะครับ แล้วก็ตัวเบาะของเจ้า Mini Cooper SE เนี่ยก็มาในสี Night Shade Blue ก็จะมีความสปอร์ตโดดเด่นนะครับเนี่ยการเดินด้ายตะเข็บต่างๆเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีโลโก้มินิปักเอาไว้แบบนี้นะ ทุกอย่างเนี่ยเขาจะให้ความพิถีพิถันนะครับ ก็มีการเดินด้ายตะเข็บทุกจุดเลยนะ เป็นผ้าถักทอวัสดุรีไซเคิลทุกจุดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นนะมีผ้าถักเนี่ยตรงพวงมาลัยเนี่ยตรงก้านตรงนี้ก็เป็นผ้าถักทั้งหมดเลยนะครับ ก็โหหรูหรานะครับ มีเขาเรียกอะไร มี texture มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าในส่วนของตัวเบาะนั่งเนี่ย จะเป็นเบาะที่ปรับ manual นะเพื่อนๆ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านี่ปรับ manual แบบนี้นะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้ขึ้นมานั่งต้องบอกว่ามันให้ feel การขับแบบ Go-Kart แน่นอน เพราะว่าการนั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะเนี่ยอันนี้ขนาดผมปรับแบบยกสูงขึ้นมานะ จริงมันลงต่ำได้อีกนะครับ แล้วก็เนี่ย feel การขับเนี่ยนะท่าทางการนั่งอะไรเงี้ยให้ feel แบบเหมือนขับรถ Go-Kart จริง ๆ เลยอ่ะอยากลองแล้วอ่ะโหถ้าได้ลองน่าจะเร้าใจน่าดูนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็สามารถนั่งได้ สอง ท่านนะครับ มันเป็นรถ สาม ประตูก็จริงแต่ว่าสามารถที่จะเปิดเข้าไปนั่งได้นะ ก็พับเบาะตอนหน้าเอาก็เหมือนกับรถ สาม ประตูรถสปอร์ตอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเป็นกล้องมองหลังอย่างเดียวนะ ตรงนี้ไม่ได้มีในเรื่องของกล้องมองภาพรอบคัน กดเข้าไปนี่ก็จะเป็นกล้องมองหลัง แล้วก็มีในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างที่บอกไป แล้วก็มีในเรื่องของ Assistant นะครับ ก็คือในเรื่องของตัวช่วยจอด อ่า ก็จะมีตรงนี้นะครับนี่พาโนรามาก็จะได้แค่ภาพด้านหลังอย่างเดียวเท่านั้นนี่มีทีมงานถ่ายอยู่เราเห็นหมดเลย เออ ก็จะมีแค่นี้นะ มีแค่กล้องหลังไม่มีกล้องรอบคัน แต่ว่ามีระบบช่วยจอดให้ และนี่คือรายละเอียดการเปิดตัวของมินิรุ่นใหม่เจเนอเรชันที่ ห้า ในประเทศไทยนะครับ แต่วันนี้อาจจะพาชมในรุ่น Cooper SE เป็นหลัก เพราะว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าขายดีแน่นอนนะ อย่างที่บอกไปว่าราคาค่าตัวว้าวมากๆนะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น แล้วก็รวมในเรื่องของ เอ็ม เอส ไอ ให้ สี่ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่ให้นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ใครที่กำลังมีความคิดที่อยากจะได้รถยนต์ไฟฟ้าสักหนึ่งคันที่มีความโดดเด่นขับสนุกนะครับ แน่นอนว่ามินิขับสนุกที่สุดแน่นอนนะ Electrify Go Kart แต่ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่เขาบอกว่ามันให้ feel แบบนั้นจริงๆนะ ก็ผมก็เชื่อว่ามินิมันเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นในตัวเอง ฟีเจอร์ลูกเล่นที่ล้ำสมัยเจ้า Mini Cooper SE ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ